สวัสดีครับคุณผู้ชมน้องๆหนูๆทั้งหลายว่าจะเป็นการ Review กันดั้มจากภาคอาราบัตออฟแฟน สวัสดีครับผม Airria ยี่สิบสี่ Channel นะครับผมก็กลับมากันแล้วสำหรับการ Review กันดั้มหรือของเล่นของแจงอีกเช่นเคยกันนะครับผมวันนี้จะเป็นการ Review กันดั้มจากภาคอาราบัตออฟแฟสนั่นเองนะครับนี้จะเป็นตัวจากซีซั่นที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวพระเอกแล้วกันนะครับตัวพระเอกจากซีซั่นสองนะครับผมอ่ะก็เหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้ผมจะ Review ตัวอะไรนั้นก็ฝากเหมือนเดิมครับโควิด สิบเก้า ตอนนี้น่ากลัวจริงๆครับพยายามล้างมือให้บ่อยๆนะครับจะไปไหนเลยแล้วแต่หรืออยู่แต่ในบ้านก็ควรจะทำความสะอาดแบบสิ่งที่เราจับอยู่นะครับแล้วเป็นไปได้ล้างมือบ่อยแล้วก่อนที่จะไปจับตาหรือจะไปจับอะไรบนใบหน้าหรือจะไปทำอะไรต่างๆคือเราต้องล้างมือทุกครั้งนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับทำความสะอาดมือถือของท่านด้วยให้น้องๆหนูๆหรือคุณผู้ชมด้วยนะครับให้ทำความสะอาดมือถือด้วยทั้งเคสทั้งโทรศัพท์นะครับของทุกคนในบ้านเลยนะหรือจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์อะไรก็ได้ที่คุณที่คุณน้องๆหนูๆเนี่ยเล่นเกมหรือทำการแบบเล่นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะพยายามทำความสะอาดมันบ่อยๆด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าโรคนี้มันจะมาเมื่อไหร่แต่เราป้องกันไว้ก่อนน่าจะดีที่สุดนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ก่อนจะไปดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ้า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 โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาวันนี้ผมจะ Review เจ้าตัวนี้ อืมเป็นไงล่ะ Gundam Barbatos Lupus นั่นเองนะครับตัวนี้จากกันดั้มระบัดออฟแฟนจากเอ่อซีซั่นสองนะครับตัวนี้จะมาโผล่ในซีซั่นสองนั่นเองนะครับก่อนจะไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนั้นก็ผมก็บอกคือผมซื้อตัวใหญ่มาแต่ยังไม่ได้ประกอบตอนนี้เราก็ดูตัวเล็กไปก่อนนะครับนี่ผมได้ทำการประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันดีกว่าผมว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างผมไป let's go มาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับนี่จะเป็น box art หน้ากล่องนะครับของเจ้า Barbatos Lupus นะครับผมอ่าอันนี้เขาเป็นคนขับก็เป็นคนเดิมคือมิคาซึกิออกัสนะครับผมมิคาซึกิออกัสนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นบันไดสีแดงอยู่นะครับ อันนี้มันยังเป็นกล่องเก่าอยู่นะครับตัวนี้ออกมาในปี สองพันสิบหก นะครับผมนี่ชื่อเต็มคือ High Grade หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Barbatos Lupus นะครับจากภาคระบัดออฟแฟนส์นะครับนี่จะเป็น box art หน้ากล่องจะเป็นตัวบาบาทอสอย่างเท่เลยนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้จะออกมาในซีซั่นสองนะผมขอย้ำอีกทีจะออกมาในซีซั่นสองที่พัฒนามาจากร่างบาบาทอสร่างแรกนั่นเองครับถ้าคนแฟนรถบัสน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะผมขอพูดไว้นิดนึงแล้วกันนะครับต่อไปนี่จะเป็นข้างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมีซอสเมสของเขานะครับนี่ซอสเมสคืออาวุธพลองกันใหญ่ของเขานี่นี่เป็นด้านหลังนี่จะเป็นด้านหน้านะครับผมก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรอันนี้จะเป็นท่า action ของเขาสามารถเหวี่ยงในตัวได้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถจับคู่ได้ด้วยนะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ work ครับถ้าจับมือคู่เงี้ยมันทำให้ตรงสันมือตรงนี้สีขาวๆเนี่ยครับมันทำให้มันหลุดง่ายมากนะเป็นไปได้จับมือเดียวดีที่สุดแล้วนะครับผมนี่แล้วก็สามารถทำสีได้ด้วยครับอ่าทำสีมือเขาให้เป็นเล็บก็ได้ใครอยากทำสีก็ไปทำกับใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ทำสีเล็บที่มือนะครับผมนี่รายละเอียดของตัวบาบาทอสนะครับแล้วก็เทคดัน symbol the shoulder อะไรก็ว่าไปนะก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะหัวไหล่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยเทคดันนั่นเองนะครับก็จะเป็นกันดั้ม frame ครับตัวนี้จะเป็นกันดั้ม frame นะครับประมาณนี้ นะฮะตัวนี้จะเป็นลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Gundam Barbatos Lupus นะครับอันนี้จะเป็นพวกกล่องกล่องเสริมขึ้นมาก็จะมีอาวุธเสริมของตัวตัวบาบาทอสก็จะมีทั้งพลองอันเล็กนะครับแล้วก็จะมีปืนติดตรงแขนนะครับแล้วก็มีแล้วก็จะมีมือแบบกลางมือมาให้ด้วยแต่ว่าในกล่องนี้ไม่มีมาให้นะครับในกล่องจะมีแต่มือกำนะครับนี่ราคา หนึ่งพัน เยนหรือราวสามร้อยแปดสิบ บาทผมจะบอกว่าแม่งถูกและแม่งคุ้มราคามากครับสำหรับกล่องนี้นะเพราะว่าตัวมันใหญ่มาก นะครับอ่ะเราเปิดดูในกล่องกับผมได้ทำการตอบที่เราแล้วนะครับนี่ตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไม่สนกล่องเราจะมาดูคู่มือประกอบก่อนนะครับคู่มือประกอบก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นตัวลูปัสนะครับปะทอลูปัสจะเป็นแบบในการ์ตูนนะครับแล้วจะเป็นมิคาสกิออกัสคือคนขับนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็จะเป็นเอ่อข้างในของตัวใบประกอบนะครับก็จะไม่มีอะไรนะฮะอ่ะเรามาดูแผงแผงก็จะมีทั้งหมดสี่แผงเท่านั้นครับสี่แผงหลักๆนะครับที่กากบาทจะมีแค่แผง พี ซี นะเพราะว่าแล้วเอ้ยเราก็จะแผงแผง A ก็จะมีกากบาทสองชิ้นด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นแผงเดิมจากสร้างน่าจะเป็นแผงเดิมจากโครงในนะครับโครงในทุกกล่องจะใช้แบบนี้ทุกกล่องเลยของรับภาคอาราบัตออลแฟนส์นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแค่ตรงช่วงเกาะตรงนี้นะเปลี่ยนตรงช่วงสอง สองแผงนี้เพราะมันจะเป็นแผงใหม่ของตัวหุ่นตัวเองเลยนะครับผมมานี่ก็เป็นข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นท่าถืออาวุธแล้วก็กันดั้มเฟรมเอ่อฟอร์มต่างๆแล้วก็ประวัติอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็จะมี gadget เสริมมาให้เล่นด้วยนะครับแต่ต้องไปซื้อแยกก็ไม่ได้มีแถมมาในกล่องนะครับผมโอเคเรื่องการเสร็จแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าผมว่า Barbatos Lupus มันจะเป็นอย่างนี้ครับฟิงนี่มาแล้วครับผม Gundam Barbatos Lupus นะครับผมนี่ผมได้ทำการตอบที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการตัดเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่นะตัวบาบาทอสนะนี่นะครับจะบอกว่าตัวนี้เอ่อ body มันค่อนข้างที่จะสูงมากครับสูงพอๆกับเอ่อเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัว เอส ไอ นะครับ เอส เอ็น ที่ผมเคย Review ไปแล้ว N หรือ I ไม่รู้ผมขอพนันแล้วผมอ่านผิดอ่านถูกนะครับหรือตัวนี้อาจจะเตี้ยกว่านิดนึงตัวนั้นจะสูงมากไปหน่อยนะครับอ่ะเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วเราจะมาดูกันก่อนในกล่องมันจะมีแค่นี้เลยครับตัวหุ่นบาบาทอสหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีซอสแม่งเขาหนึ่งอันซึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มแล้วกันนะครับหนึ่งอันหนึ่งเล่มก็ได้เล็กก็ได้หมดแล้วก็มีไม้มือสองหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มือที่ตัวเขาอีกหนึ่งคู่ก็เป็นทั้งหมดก็จะมีสี่สี่แบบนะครับสี่สี่แบบอ่ะสี่แบบ เฮ้ยพูดอะไรผิดๆถูกนะครับผมอ่ะก่อนจะไปดูตัวหุ่นเรามาดูอาวุธเหมือนเดิมนะครับเราจะมาดูเอ่อซอสเมงก่อนซอสเมงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นชิ้นสีเทานะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ของเหมือนตัวบาบาทอสไม่รู้สัญลักษณ์อะไรนะครับถ้าใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับนี่ประมาณนี้ถ้าใครอยากไปทำสีเพิ่มอยากไปทำ damage อะไรเพิ่มนี่จัดไปเลยครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับสามารถเอามาทำเป็น damage อะไรก็ได้นะครับนี่คืออาวุธซอสเมงของเขานะครับรายละเอียดก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดไม่น่าเกลียดเลยนะครับใหญ่แล้วก็น้ำหนักเบาครับไม่หนักไม่หนักจนเกินไปน้ำหนักเบาทำให้ตัวหุ่นถือได้พอดีนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับเจ้าซอสเมสนะครับต่อไปเราดูตัวหุ่น Barbatos Lupus กันก่อนนะครับตัวตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่จะเป็นหน้าของเขานะครับก็จะมีฝุ่นตัวหน้าอกหน่อยเพราะว่าผมตั้งโชว์นานกว่าจะมา Review นี้ก็ล่อไปเกือบสองปีครับตัวนี้ซื้อมาต่อนานมากนะครับจะเป็นตัวชุดแรกเลยที่ผมซื้อมาต่อนะเจ้าบาบาทอสเนี่ยผมตอนแรกผมลังเลว่าผมจะซื้อดีไหมนะแต่ผมไปดูราคาที่เขา Review กันเอ้ยตัวละสามร้อยกว่าบาทแล้วได้ตัวละขนาดที่ใหญ่ผมก็เลยรีบไปจัดมาเลยดีกว่าแล้วตอนนี้ก็ขาดตลาดมากครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมาขายแล้วนะครับส่วนมากจะมีแต่ร่างบาบาทอสร่างแรกนะครับแล้วก็ร่างลูปัสเร็กซ์นะครับจะเป็นร่างกรงเล็บนะครับจะผมจะ Review ให้ดูกันแล้วก็ร่างลูปัสแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยครับของทาง ตามร้านเนี่ยยังไม่ค่อยมานะครับแต่ตัวหนึ่งต่อร้อยนี่จะมาบ่อยมากนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับนี่จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับนี่ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้อ่ะต่อไปนี่จะเป็นด้านขวาอ่าประมาณนี้นะครับตัวหุ่นก็แยกสีออกมาได้สมบูรณ์แบบมากนะครับแล้วก็ผมได้ทำการตัดเส้นไปนิดเดียวนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูจุดขยับก่อนเริ่มต้นที่หัวหัวก็หมุนได้สามร้อยสิบองศาไหมอ่ะหมุนได้นะครับแต่เราต้องเชิดเชิดหัวขึ้นแบบนี้นะครับผมถ้าเราไม่เชิดเนี่ยมันจะติดตรงคางบาบาทอสมันก็จะหมุนไม่ได้ถ้าเราจะให้หมุนก็หมุนเชิดคางแบบนี้นะครับตรงวงหัวก็แน่นดีนะครับไม่หลวมไม่หลวมเกินไปแต่หลวมนิดนึงครับแต่ก็แน่นกำลังดีนะครับนี่หัวก็เยอะขึ้นเยอะลงได้อย่างนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ได้นะครับประมาณนี้สำหรับหัวต่อไปจะเป็นแขนครับแขนกับหัวไหล่ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับของไหนหัวไหล่นี้สามารถขยับได้นี่ถึงขนาดนี้เลยหัวไหล่นะครับขยับได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปแขนก็หมุนได้รอบทิศไหมแขนก็หมุนได้รอบทิศครับนี่ไม่ติดอะไรแน่นอนครับเพราะข้างหลังมันไม่มีแพ็คแพ็คอะไร backpack ด้านหลังอะไรเลย นะครับผมอ่าตรงหัวไหล่ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะเวลามันจะหลุดเวลาหมุนนะครับแล้วก็ตรงหัวไหล่นี้ก็ขยับได้นะที่ผมบอกไปนี้ขยับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหัวไหล่ต่อไปแขนนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับแขนตัวแขนเขาก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับแต่ข้อต่อก็จะแน่นไม่หลวมจะไม่แน่นจนเกินไปกำลังแน่นกำลังดีนะครับต่อไปแขนฝั่งนี้ก็จะไปขยับได้ขนาดนี้ครับไม่สุดครับเพราะจะติดตรงข้อศอกตรงนี้ขยับได้แค่นี้ก็โคตรเจ๋งแล้ว นะครับต่อไปมือตรงนี้ก็หมุนได้เรื่อยๆนะครับแต่มือตรงนี้จะแน่นมากครับตรงข้อมือตรงนี้จะแน่นแน่นมากเลยครับจอยข้อมือตรงนี้จะแน่นมากนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยจะหลุดง่ายมากครับไอ้ตรงสันมือสีขาวๆตรงเนี้ยจะหลุดง่ายมากนะครับนี่อันเนี้ยอันเนี้ยครับ เนี่ยจะหลุดง่ายมากเวลาถืออาวุธเพราะว่าอาวุธมัน ทำออกมาให้มันแบบไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อไปฝั่งนี้ก็หมุนได้เหมือนเดิมครับแขนแขนซ้ายฝั่งนี้นะครับแล้วก็แขนก็ขยับได้เหมือนกันครับ อ่าแขนเหมือนแขนจะหลุดนะครับปุ๊บปุ๊บอ่าหลุดจนได้เห็นไหมครับนี่อ่าแขนก็จะขยับได้แค่นี้นะครับเหมือนเดิมเหมือนแขนซ้ายเมื่อกี้เอ้ยเหมือนแขนขวาเมื่อกี้นะครับผมขยับได้แค่ครึ่งแขนนะครับขยับได้ไม่สุด นะครับอ่าประมาณนี้สำหรับแขนซ้าย นับต่อไปจะเป็นช่วงตรงกระโปรงข้างนี้ก็ที่ทำเป็นเหมือน booster เวลาเขาเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะครับอะไรประมาณนี้นี่ก็สามารถขยับได้ขนาดนี้นะครับนี่ขยับได้นะครับ อ่าประมาณนี้ เอาต่อไปจะเป็นช่วงเอวช่วงเอวก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาครับก็จะมีติดติดกับขัดเล็กๆน้อยๆครับก็เวลาหมุนก็ระวังนิดนึงนะครับนี่หมุนก็จะติดตรงช่วงนี้ครับจะติดตรงช่วงเอ่อตรงช่วงเป้าสีน้ำเงินตรงนี้ของเขานะมันทำให้เวลาหมุนแล้วมันจะติดนะครับว่าเป็นไปได้ก็อย่าหมุนเลยนะครับผมหมุนนี่ที่ที่หมุนนี่คือจะได้รู้ว่าจุดขยับมันมีตรงไหนบ้างนะครับ เอาต่อไปตรงนี้กระโปรงหน้านี้ก็ขยับได้ครับกระโปรงหน้านี้ขยับได้นะครับกระโปรงหน้าตรงนี้ อ่ะต่อไปเมื่อกี้เราขยับตรงช่วงเอ่อช่วงกระโปรงเอ่อช่วงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปเรามาดูขาก่อนครับขาขยับได้แค่นี้นะครับเพราะว่าจะติดตรงกระโปรงข้างตรงนี้นะครับขาขาของเขานะครับจะติดกระโปรงข้างก็เลยขยับได้ยืดออกมาได้แค่นี้ นะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะขยับได้มากมากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่ามันเป็นจอยแบบเอ่อวงกลมมันจะทำให้แบบตัวมันหุ่นมันขยับได้ยืดหยุ่นเงินเนี่ยจะประมาณนี้นะครับนี่ขยับได้ขนาดนี้เลยขยับปุ๊บไอ้ตรงนี้หลุดทันทีนะครับกระโปรงข้างหลุดช่วงเอ่อ booster เขาหลุดทันทีนะครับก็ไปไม่ได้อย่าไปขยับเขาเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคขาขยับได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับเรามาดูแนวนอนนี่ขยับได้ก็นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะนี่ยืดหยุ่นในขนาดนี้นะสำหรับขาของเจ้าตัว Barbatos Lupus นะครับ อ่ะขยับไปขนาดนี้ต่อไปก็จะเป็นช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ double joint ก็หนึ่งนี่หนึ่งแล้วสองใช่ไหมครับ หนึ่งสองอ่านี่จะเป็น double joint ครับสำหรับหัวเข่าของเจ้าตัว Barbatos นะครับ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับหัวเข่าก็ขยับได้เหมือนกันครับเป็น double joint เหมือนเดิมแต่ขยับมาตัวนี้มันจะเริ่มปริแล้วเห็นไหมครับนี่ตรงช่วงตรงช่วงน่องของเจ้าตัว Barbatos นี่เห็นไหมครับ มันจะเริ่มปริออกมาก็เวลาขยับก็ระวังนิดหนึ่งนะครับเป็นไปที่ตัวเป็นไปได้ตัวนี้ตั้งโชว์แบบท่าเดียวไปเลยไม่ต้องขยับอะไรเยอะนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนของเจ้าตัว Barbatos จากภาคอัลบัตออฟแฟนเนี่ยทุกตัวบางตัวมันจะมีปัญหาเรื่องช่วงข้อต่อจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตัวหุ่นมันจะชิ้นส่วนไม่ค่อยแน่น นะครับอ่ะตรงนี้จะเป็นขาเขาขาเขาจะขยับขยับได้ขนาดนี้นะข้อต่อก็จะไม่แน่นนะครับข้อตรงขานี่ก็จะหลวมๆหน่อย นะเมื่อกี้นี่แค่แตะแค่นี้ก็จะเหมือนจะหลุดแล้วนะครับนี่แค่แตะเบาๆนะครับนี่แตะเบาๆแค่นี้นะครับแล้วก็ข้อเท้าก็คุมได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ตรงตรงหน้าเท้านี้ก็สามารถขยับได้นะครับแล้วก็สามารถขยับได้เป็นงี้อ่านี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฟึบ ฟึบนะครับแล้วก็แค่เลื่อนคันนี้ขึ้นมาก็จะเป็นแบบอ่าก็จะกลับที่เหมือนเดิม นะครับโอเคนี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดของเจ้าตัว Barbatos Lupus นะครับในแบบ high grade นะครับผมเรามาดูตัว high grade กันก่อนครับก่อนที่จะเราไปดูหนึ่งต่อร้อยนะครับผมผมก็เอามา Review ดูก่อนนะสำหรับเจ้าตัว Barbatos Lupus นะครับผมตัวนี้ก็ราวๆ หนึ่งพัน เยนก็ราวๆสามร้อยกว่าบาทนะครับบางร้านถ้าใครเป็นสมาชิกอาจจะถูกกว่านี้นะครับบางร้านก็ขายถูกบางร้านก็ขายแพงก็เลือกไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ของไม่ค่อยมาเท่าไหร่เลยเพราะว่าตัวนี้มันขาดตลาดจริงๆครับเพราะมาไทยปุ๊บทีไรผมผมเห็นไม่ถึงเดือนเลยหมดหมดทุกร้านจริงๆครับบางบางร้านนี่อาทิตย์หนึ่งนี่แบบแค่ประมาณสิบห้าวันหรือประมาณนี้ครับของหมดแล้วครับอันบัตเออภาคเจ้าตัว Barbatos Lupus เนี่ยนานๆจะโผล่มาทีนะครับมันโผล่มาทีไรขายหมดทุกทีครับสำหรับเจ้าตัว Barbatos ต้องเป็นร่าง Six Form นะครับร่างแรกแล้วก็ร่าง Lupus แล้วก็ร่าง Lupus Rex นะครับขายดีทุกตัวสำหรับเจ้าตัว Barbatos นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมคนก็ถึงชอบกันนี่ โดยส่วนตัวผมก็ชอบครับชอบเจ้าตัว Barbatos เพราะว่ามันเป็นกันดั้มที่กันดั้มเฟรมที่ออกแบบมารู้สึกมีความประหลาดในตัวก็คือจะเป็นกันดั้มที่แบบปกติเขากันดั้มจะเท่ๆตัวนี้จะเป็นเหมือนเขาพวกเขากระทิงเขาควายอะไรพวกนี้มันจะขวิดๆนะมันจะดูแบบดูแบบมันดูสัตว์ป่าแล้วมันจะเท่มากแบบดุดันแบบจะเข้าไปโจมตีเขมือบทุกเวลาไม่จำเป็นต้องแบบไม่ฟังใครคือแบบฉันจะไม่ฟังใครทั้งนั้นฉันจะไปฆ่าอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยตัวหุ่นตัวนี้ก็เป็นกันดั้มเฟรมนะครับผมจากสงครามสามร้อยปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันก็ต้องลองไปดูในการ์ตูนนะครับหรือก็ไปดูสรุปก็ได้ตอนนี้คนสรุปเยอะแยะเรื่องจากภาคอัลบั้ม All Fans นะครับผมโอเคตัวนี้ถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อกันนะครับตามร้านกันดั้มทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ผมก็บอกกันว่าตอนนี้ของมันยังไม่มีนะครับหรือถ้าใครมีความอยากได้จริงก็ลองหาสั่งซื้อในพวก Lazada หรือ Shopee หรือพวกสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้มันมีขายอยู่นะร้านของเล่นตรงนี้มันก็ทำการตลาดออนไลน์เหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้สำหรับเจ้าตัว Barbatos Lupus นะครับผมประมาณนี้อ่ะโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบอย่าลืมกด Like นะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวใหม่ๆจากช่องผมมันเองนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นการ Review นั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมกับเจ้า Barbatos Lupus ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบา แล้วก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพครับล้างมือทุกครั้งครับเพื่อป้องกันจากโรคโควิดจากตัวเราเองครับล้างมือทุกครั้งแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองอุปกรณ์ต่างๆที่เราจับต้องทุกวี่ทุกวันนะครับหรือเราออกไปข้างนอกมาหรือเราไปข้างนอกครับเราต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะครับผมบ๊ายบาย